สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวง EP ที่ 6 ของคุณแล้วนะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้นะคะ สถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องพี่เมย์เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เมย์เริ่มเปิดไพ่พลังงานให้เลยนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักให้ความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลช่วงนี้หน่อยค่ะ ไพ่พลังงานหลักความรักชาวราศีตุลลัคนาตุลช่วงนี้1ใบค่ะ ไพ่6ดาบนะคะ เป็นลักษณะเหมือนคนที่แบบ พยายามที่จะเดินหน้า ไปข้างหน้าหรือว่า กลับมาก็ไม่รู้สิ แต่เดี๋ยวต้องลองดูว่า6ดาบในที่นี้หมายถึงอะไร แต่แน่ๆชัดๆแล้วว่าไม่อยากแบบย่ำอยู่กับที่ไม่อยากอยู่ที่เดิมต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งถึงรู้ว่า มีปัญหามีนู่นนี่นั่นแต่ว่า มันต้อง go on อะ มันต้อง move on ไปข้างหน้า นะคะ เดี๋ยวจะมานั่งดูว่ามันหมายถึงอะไร นะคะ ขอไพ่5ใบให้ความคิดความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ ความคิดความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลต่อคนคนนั้นค่ะ เป็นยังไงคะ ไพ่2ถ้วย ว้าว10ไม้เท้านะคะ ไนท์ถือดาบนะคะ ก็เป็นไพ่8เหรียญค่ะ คิงถือไม้เท้านะคะ ใต้สำรับได้เดอะชาริออต โอเค ขอไพ่ให้คนคนนั้นของชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ คนคนนั้นของชาวราศีตุลลัคนาตุลรู้สึกยังไงคะกับคุณนะคะ ขอไพ่5ใบค่ะ ไนท์ถือไม้เท้านะคะ The Devil ค่ะ ห้าถ้วย คิงถือเหรียญ แล้วก็ไพ่10ดาบ ใต้สำรับได้ไพ่1ไม้เท้า นะคะ ฝั่งเขา โอเค ไพ่แถวบนจ้ะเป็นความคิดความรู้สึกของเขา no ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกชาวราศีตุลลัคนาตุลต่อเขา และไพ่แถวล่างเป็นความคิดของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักราศีตุล EP 6 อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือสลับกันก็ได้นะคะ โอเค พี่เมย์มองว่าบนความสัมพันธ์นี้เรารู้จักกับเขามานานแล้วแหละ ชาวตุลลัคนาตุลน่ะ คุณมีความรู้สึกว่าปัจจุบันคนคนนี้เป็นคนที่ เขามีชีวิตของเขาดีในระดับหนึ่ง พี่มองว่าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันเลย ไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมานานแล้วแหละ มีไพ่8เหรียญ มี10ไม้เท้า มี2ถ้วยขึ้นมา คุณกับเขาเคยเหมือน work hard กันมานานแล้วในความสัมพันธ์จนปัจจุบันมันไม่ได้คุยกัน แต่พอนึกถึงหน้าคนคนนี้ มันยังคงมีความรู้สึก something บางอย่างในใจอยู่อะแม้แต่ไม่ได้คุยกันก็แล้วแต่ มันมีไพ่ The Chariot เข้ามาบางคนเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดน หรือว่าคุยกับชาวต่างชาติหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอะไรเงี้ย มี Devil ด้วยมังกรลัคนามังกร หรือว่าราศีอะไรก็ได้นะคะ ทั้งนั้นเลย คราวนี้เสร็จเนี่ย สิ่งที่เขาทำได้ด้วยการอยากรู้ชีวิตของคุณคือการส่องเฟซส่อง IG โพสต์ story อะไรก็ว่าไปตามเรื่องตามราวอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือเขาทำได้เพราะเขาไม่คุยไงนึกออกไหม ก็คือมันเป็นความคิดความรู้สึกของคนที่ไม่คุยนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลตัวคุณได้แต่ส่องเขาอะเพราะว่ามันไม่มีการคุยกัน ใช่ไหม คุณอยากจะรู้แหละว่า เขาเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าแทนที่คุณที่จะถามคุณไม่ถามนะ คุณเลือกที่จะใช้วิธีส่องเอา อะไรแบบเนี้ย ไม่รู้สิ แล้วในขณะเดียวกันไพ่ของฝั่งเขาอะพี่เมย์ถึงบอกว่าคุณเคยสร้างบาดแผลในใจเขาไว้แน่นอน มันเป็นเรื่องของคนที่เคยรู้จักกันน่ะ เขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแย่ พลังงานแย่ๆทำให้เขาเฟลทำให้เขารู้สึกว่า ไม่มีคุณค่า มันมีไพ่ห้าถ้วยล้มอยู่ตรงนั้นมีความรู้สึกว่าไม่น่าเลย ไม่น่าไปชอบคนคนนี้เลย อะไรแบบเนี้ย มีไพ่ The Devil ด้วยเขาก็มองคุณไม่โอเค เช่นกันนะคะ มีไพ่ Nine of Wands ด้วยบางคนมองว่า เห็นเขาเป็นของเล่นน่ะ ภาวะเห็นเขาเป็นของเล่นเห็นเขาเป็นของฉาบฉวยเห็นว่าแบบไม่เห็นค่าเขาใช่ไหม เพราะว่าตัวคุณมันใจหินเกินไป แข็งเกินไปนะคะเป็นคิงถือเหรียญน่ะคือนิ่งเกินไปอ่ะรู้แหละว่ามั่นคงรู้แหละว่าจริงๆอาจจะเป็นคนจริงใจถ้าได้รักใครจริงๆแต่ว่ากับเขาเนี่ยแม้แต่น้ำหยดลงหินเนี่ย หินมันไม่มีวันกร่อนเลยเขารู้มีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีสิบดาบเข้ามาด้วยอ่ะไพ่ของคนที่แบบเจ็บแล้วเจ็บเลย เจ็บอยู่อย่างนั้นนะเจ็บแบบเจ็บตายไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ใต้สำรับได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ตัวเขาเองอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือกับคนใหม่ไปเลย คือแบบไม่เอาแล้วคนคนนี้ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากได้แล้วหรือแบบกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต เริ่มงานใหม่เริ่มที่ทำงานใหม่ชีวิตใหม่แฟนใหม่อะไรแบบเนี้ย นะคะ เดี๋ยวพี่เมย์เริ่มมาเปิดไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ เป็นยังไงบ้าง ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุล เป็นยังไงคะกับคนคนนั้นนะคะไพ่5ใบค่ะ ไพ่ ควีนถือเหรียญ แล้วก็ควีนถือถ้วยด้วยโอ้โห แล้วก็เป็นควีนถือไม้เท้าโอ้โหอะไรเนี่ย3ควีนนะคะ The Hangman ค่ะ และเป็น The Empress ว้าว โอเค ใต้สำรับได้ไพ่7เหรียญ พี่เมย์มองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างราศีตุลกับเขาหรือเขากับคุณเนี่ยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค้างเติ่งกันอยู่แบบนี้มานานแล้วเพราะอะไรพี่เมย์ว่าจริงๆอ่ะคุณทั้งคู่มันมีใจให้กันแต่ว่ามันไม่ได้มีโอกาสในการเปิดใจคุยกันอยากจะกลับมาหากันใจจะขาด นะคะ 6ดาบเนี่ย ไพ่พี่เมย์มันเป็นแบบ2ด้าน2ด้านเก๋ๆคืออยากจะกลับมาหากันใจจะขาดแต่ว่าเกิดสภาวะที่แบบ ไม่พูดกันอะไม่พูดกันเพราะอะไรอาจอยู่ในสถานะที่ไม่พร้อมแต่คุณรู้อะไรไหม ด้วยความที่มันเป็น The Hangman และเป็น The Empress อะมันหมายความว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยมีให้กันดีๆอะถึงแม้มันจะเคยมีเรื่องไม่ดีอะแต่เชื่อไหมมันปักธงอยู่ตรงนั้นมายาวนาน มันเมนเทนมาตลอดเลยอะ ยังคงเป็น The Empress ของกันและกันอะคือเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน มีความแคร์มีความรัก แล้วก็ทำงานเก่งด้วยคือโปรไฟล์ดีคือมันได้ คือคุณลองคิดดูนะ ไพ่ queen 3ไพ่อะ queen ดีๆเลยอะถ้า queen ที่ไม่ดีนะคือ queen ถือดาบพี่เมย์บอกให้อันนั้นจะเป็นผู้หญิงอารมณ์ร้อนอารมณ์เหวี่ยง ปากร้ายแต่รักจริงแต่ไอ้ queen ที่เหลืออยู่ตรงเนี้ย คือ queen ที่ดีหมดเลยคือคุณลองคิดดูนะมันมีในตัวของคนคนหนึ่งที่มันมีสภาวะเป็นทั้งพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกโปรไฟล์ดีควงไปไหนก็ไม่อาย อ่อนโยนด้วยเวลาจะเข้มแข็งเวลาจะออกไปทำงานเป็น working woman ก็ทำได้คุณหาแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะ คุณนึกออกไหมอารมณ์แบบนั้นเลยอะค่ะ แต่บนสภาวะนี้มันต้องอยู่บนความอดทนมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้สองคนนี้ยังมาเจอกันไม่ได้ คุณต้องรอให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วคุณจะได้เจอกันโอ๊ะกล้องสั่น เดี๋ยวพี่เมย์เปิดไพ่คำแนะนำให้เลย นะคะ โห นี่เป็นดวงความรักของใครในชาวราศีตุลกันเนี่ย ขอไพ่ช่วยแนะนำค่ะความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ไพ่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ The Lovers นะคะ สามดาบ หนึ่งเหรียญ แปดเหรียญ แล้วก็ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะใต้สำรับได้ The Hierophant โอเค ไพ่แนะนำเลยนะคุณสองคนน่ะเป็นคู่กันแหละ เหมือนแบบ เราเลือกเขาเขาเลือกเราถึงมันจะเป็นคู่กันกี่ปีกี่ปีนี่ไม่รู้นะคะแต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีภาวะของการเป็นคู่กัน จริงๆอ่ะ รู้สึกดีๆให้กันมาตลอดแต่มันไม่มีโอกาสได้บอกความในใจกันแบบตรงๆไม่มีภาวะการยอมรับความรู้สึกตัวเองอ่ะ ซึ่งมันเลยทำให้ภาพลักษณ์ที่มันแสดงออกมาเป็นภาวะของการทำร้ายจิตใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันแบบพูดคำประชดประชันใส่กันซึ่งไพ่แนะนำว่า พูดกันด้วยวาจาดีๆได้ไหมคะ พูดกันโดยแบบ พูดกันดีๆพูดกันเหมือนเป็นเพื่อนพูดด้วยคำพระพูดด้วยแบบคำดีๆอ่ะอย่าเอาพลังงานที่ไม่ดีใส่กันเพราะจริงๆแล้วคุณกับเขาก็อยากจะยื่นเหรียญให้กันอยากจะเริ่มต้นให้กันอยาก เริ่มต้นยังไงมันก็คือคนนี้อ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็ สิ่งที่ทำได้คือ เรื่องราวที่ผ่านมาก็ลืมไปซะแล้วก็เก็บไว้เป็นอดีตเนาะ เอาไว้เรียนรู้ว่าจะไม่ทำอย่างนั้นกันอีกถ้ามันเกิดเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วว่า point ของมันที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันคือเรื่องไหนเราก็อย่าไปวกเรื่องเก่าชีวิตคนเราไม่ได้ยาวขนาดนั้นอย่างที่พี่เมย์บอกนะคะ หลังจากที่ถ้าชาวราศีตุลลัคนาตุลได้มีโอกาสพบกับคนคนนั้นอีกครั้ง ซีเคียวมันไว้ให้ได้นะคะรักษาไว้ให้ได้แล้วก็พยายามที่จะโกออนให้ได้พี่เมย์อวยพรขอให้โชคดีทุกท่าน นะคะถ้าได้มีโอกาสนั้นไวๆนะจ๊ะจบไปแล้วค่ะกับคลิปของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์เมย์อ่านทั้งหมดนั่นแหละค่ะสนใจดูดวงส่วนตัว ไลน์พี่เมย์เปลี่ยนเป็นไลน์นี้ตั้งแต่วันที่12เดือน12ปีที่แล้วนะคะ @nus7760i @nus7760i นะคะ กดแอดไลน์มานะคะกดเพิ่มเพื่อนด้วยอัตราค่าดูดวงออปชั่นต่างๆนั้นหมดแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเวลาพี่เมย์ลงคลิปจะได้ดูก่อนใครนะคะวันนี้ไปก่อนนะไว้เดี๋ยวพี่เมย์มาทำคลิปให้ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ